เวลาที่หนังจีนหรือว่าซีรีส์จีนเขาจ้างดารานักแสดงคนต่างชาติเขาก็จะอนุโลมนะคะว่าไม่ต้องพูดบทก็ได้ คือพูดแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ไมค์เขาแบบนั่นน่ะน่ะน่ะ insist ที่จะพูดภาษาจีนนะคะ หลังจากที่ฟังไมค์พูดจีนแล้วฉันรู้สึกว่าเหมือนภาษาจีนเราไม่ได้ยากเลยหรอ
So, I was wondering, do you have any hobbies besides traveling?
I like to eat. Is that a hobby?
对我来说，困难第一个应该是台词。
你的中文突飞猛进，我的泰语寸步难行นะภาษาจีนของเนเน่เนี่ย โอ้โห เหมือนจรวดบินได้เลย สวัสดีกับเราช่อง juny JomKan โอเค วันนี้เราก็คือแต่งตัวสะพรึงมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอทุกคนนานมาก <coughs> ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ Hello 大家好，我是 Juny. Hi guys, welcome back to my channel. I'm Juny. Thank you Kateki. <laughs> ผิดช่องค่ะทุกคน วันนี้จูก็เลยกลับมาพร้อมกับ topic ที่น่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าจูจะพาทุกคนไปส่องดาราไทยที่ดังไกลไปถึงที่จีน และก็ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตจีนหลายคนมากนะคะ ด้วยผลงานของเขาด้วยความสามารถของเขาและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงเลยคือคนจีนเขาอึ้งนะคะว่าเอ๊ะเธอคือดาราไทยใช่ไหมนะ เพราะว่ามันมีหลายคนจริงๆนะคะ ที่ดังมาถึงที่จีนแล้วแบบคนจีนเริ่มแบบเอ๊ะเธอคือดาราไทยหรอเพราะหลายคนดูไม่ออกจริงๆว่าเป็นดาราไทย เพราะว่าเขาพูดจีนคล่องมาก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 เลยนะคะผมก็เหมือนจูใช่ไหมนะที่แบบว่า <laughs> พูดจีนในคล่อง โอเคค่ะ วันนี้นะคะจูก็จะรวบรวมมาทั้งหมด สาม คนนะคะ แน่นอนว่า สาม คนนี้คือดังมาก ๆ ที่จีนนะคะ และก็ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตจีนนะคะ เพราะแต่ละคนก็สะพรึงในเรื่องของด้านภาษาของเขานะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงเก่งขนาดนี้วะทำให้เราก็คือภูมิใจ คนจีนคิดว่าคนไทยเราเก่ง โอเค มาเลยค่ะกับคนแรกนะคะ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ปะบอกใจตัวเองว่าไม่ช้าเตือนใจบอกใจว่าเราจะไม่ช้าใช่แล้วค่ะผมก็คือไมค์พิรัชนะคะผมหรือว่าชื่อภาษาจีนเขาชื่อว่าอูอี้เกือนะคะ ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าไมค์เขาเคยแสดงซีรีส์จีนมาหลายเรื่องมากและบางเรื่องเนี่ยจูเคยดูแล้วแต่ ตอนดูคือไม่มีเอะใจเลยว่า เฮ้ย นี่คือไมค์ก็คือซีรีส์เรื่อง My Amazing Boyfriend ซีซั่นสองนะคะ หรือว่าภาษาไทยคือหวนรักของนายมหัศจรรย์ซีซั่นสองภาษาจีน มีหลายชื่อเลยกัน ภาษาจีนคือ我的奇妙男友二นะคะ และไม่พอนะคะไมค์เราก็เคยแสดงเรื่องตำนานรักจิ้งจอกสวรรค์ทุกคนเคยดูไหมมีใครเคยดูไหมเรื่องเนี้ยนางก็คือแสดงแบบว่าชุดย้อนยุคของจีนนะคะ และไม่ได้มีแค่ซีรีส์แค่นี้นะคะ มีอีกเยอะมากค่ะ แต่จูก็คือยกตัวอย่างเรื่องที่จูเคยดูมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะซึ่งที่อึ้งที่สุดนะคะ จูไปดูสัมภาษณ์ของไมค์มานะคะ ไมค์เขาก็ได้เล่านะคะ ว่าเบื้องหลังตอนที่เขาไปแสดงซีรีส์จีนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคือตรงๆนะ เวลาที่หนังจีนหรือว่าซีรีส์จีนเขาจ้างดารานักแสดงคนต่างชาติเขาก็จะอนุโลมนะคะว่าไม่ต้องพูดบทก็ได้ คือพูดแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย พูดอะไรก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะมีคนไปพากย์ทับนะคะ ซึ่งเขาก็บอกไมค์ไปแบบนั้นแต่ไมค์เขาแบบน่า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  insist ที่จะพูดภาษาจีนนะคะ ทุกคนสามารถดูได้นะคะว่าไมค์เขาก็โชว์เนาะโชว์บทที่ตัวเองได้มานะคะ ก็จะเขียนบทภาษาจีน และไมค์ก็จะให้ล่ามนะคะ ช่วยแปลให้แล้วก็ช่วยแบบว่าบอกให้หน่อยว่าแต่ละคำมันอ่านว่าอะไรนะคะ แล้วก็เขียนเป็นคำอ่านภาษาไทยทุกๆคำนะคะ และตอนที่ไปแสดงเนี่ยไมค์เขาจะพยายามพูดออกมานะคะ เป็นบทจีนอะไรเงี้ยคือแบบ นี่แหละก็เลยไม่งงนะคะว่าทำไมไมค์ตอนนี้ถึงเก่งภาษาจีนขนาดนี้นะคะ เก่งในขณะที่แบบชาวเน็ตจีนต่างลืมไปเลยว่าไมค์คือคนไทยนะคะ ทุกคนจนกระทั่งที่ชาวเน็ตจีนเนี่ยเขาให้ฉายานี้ให้กับไมค์นะคะว่า语言天才อ่ะตามคอมเมนต์นี้เลยเขาบอกว่าไมค์很厉害语言天才แล้วก็พร้อมกับแบบหัวใจ语言天才ก็คือแปลว่าอัจฉริยะในด้านภาษานะคะ หรือว่าถ้าจะให้พูดแบบภาษาไทยก็คือเจ้าพ่อภาษานะคะผมเพราะว่าเก่งเรื่องภาษามากนะคะ เพราะไมค์ไม่ได้เก่งแค่จีนพูดญี่ปุ่นก็ได้ และก็พูดอังกฤษได้คล่องมากเหมือนกันนะคะ และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ中文一点都不难的感觉他怎么学得这么好节奏和音调都很对หลังจากที่ฟังไมค์พูดจีนแล้วฉันรู้สึกว่าเหมือนภาษาจีนเราไม่ได้ยากเลยหรอทำไมเขาเรียนได้ดีขนาดนี้ ทั้งเรื่องของการเว้นจังหวะ ทั้งเรื่องของโทนเสียงเขาพูดได้เป๊ะมาก และทุกคนลองไปดูสัมภาษณ์ของไมค์นะคะในช่อง
はじめまして、マイクです。どうぞよろしくお願いします。
The Standard ดูนะคะก็คือเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่าทั้งคลิปเป็นพูด
안 녕하 세요. 마 이크입니다. 반갑습니 다.
ภาษาอังกฤษนะคะ
I mean, I could Basically, I'm like the new student who doesn't speak their language, and I'm just on set. Mm. So uh, I could feel the the pressure, and like everybody was worried about me. I had to prove it to them. They don't need to be worried about me.
โอ้โหพูดได้แบบ flow มาก ซึ่งคลิปเนี้ยก็ได้ไปเผยแพร่ที่จีน ก็ทำให้ชาวเน็ตจีนต่างก็คือมามุงดูแล้วแบบ เฮ้ย ฉันรู้ว่าไม้คือคนไทย แล้วฉันก็รู้ว่าไม้พูดภาษาจีนได้คล่องมาก และฉันก็เพิ่งรู้ว่าไม้พูดภาษาอังกฤษได้คล่องขนาดนี้เลยเหรอค่ะเรามาดูคอมเมนต์ของคนนี้其实我也想知道为什么ไม้英语这么好ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไมภาษาอังกฤษของไมค์ดีขนาดนี้给我一种泰国人都说英语的感觉เนี่ยไมค์เก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าเหมือนคนไทยทุกคนเก่งภาษาอังกฤษแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนที่ไมค์พูดเขาพูดเหมือนเป็นเจ้าของภาษาเลยอะเออ คือมันแบบมันมันละมุนมันแบบมันได้ใจมากๆ ต่อไปนะคะ คนนี้จูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ นั่นก็คือเนเน่พรณพันธ์นะคะ หรือว่าภาษาจีนก็คือเจิ้นไหนชีนะคะ และชาวเน็ตจีนหลายคนก็คือต่างว้าวซ่าว่าเฮ้ยทำไมสาวไทยถึงน่ารักขนาดนี้และไม่พอนะคะ คือร้องเพลงได้เพราะมาก ๆ นะคะ จากคลิปนี้เลย
You're my sunshine in the rain when it's pouring. Would you give yourself to
เนเน่เราก็คือดังจากเพลง Best Part จากรายการช่วง สองพันยี่สิบ นะคะ และหลังจากนั้นเนเน่เราก็ได้ฉายานี้ไทกัวเฉาเทียนเมยค่ะ ที่แปลว่าสาวหวานแห่งประเทศไทยนะคะ
对我来说，困难第一个应该是台词，然后第二个问题就是了解的。
นี่ก็คือรายการวาไรตี้ที่เขาจะรวมพลแบบพวกดาราสุดหล่อนักร้องนะคะ มาร่วมแสดงละครสั้นกันนะคะ ก็คือแบบแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นบทยืดให้นะคะ ซึ่งทุกคนเห็นได้เลยนะคะว่าเนเน่พูดจีนได้คล่องมากๆ ต่างจากตอนแรกที่เนเน่เพิ่งไปที่จีนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจูไปดูสัมภาษณ์มาเนาะเนเน่เขาเหมือนฝึกจีนได้แค่เดือน สอง เดือนอะเขาก็ต้องบินไปที่จีนแล้วนะคะ ก็คือต้องไปแข่งกับไอดอลคนจีนด้วยกันนะคะ จนตอนนี้เนเน่พูดจีนได้โคตรคล่องนะคะอ่ะเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตจีนกันนะคะว่าเขารู้สึกว้าวซ่ากันอย่างไรบ้าง นี่นะคะเขาบอกว่าเฮ้ย两年时间郑乃溪中文进步飞速นะคะทำไมภาษาจีนของเนเน่เนี่ยเขาถึงได้ improve นะคะทำไมเขาถึงได้แบบเก่งพัฒนาขึ้นได้แบบเหมือนบินขึ้นเลยนะคะเขาใช้คำเปรียบเปยเนาะคำว่าบินเออต่อไปค่ะคนนี้เขาคอมเมนต์บอกว่า郑乃溪学中文就像我们在学其他国家语言一样甚至更难นะคะก็คือเขาบอกว่าเนี่ยลองคิดดูดิเนเน่เขาเรียนภาษาจีนเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ยเรียนภาษาอื่นอยู่你的中文突飞猛进我的泰语寸步难行นะคะ คนนี้เขาใช้เออสำนวนจีนนะคะเขามาเปรียบเปยนะคะบอกว่าเนี่ยภาษาจีนของเนเน่เนี่ยโอ้โหเหมือนจรวดบินได้เลย พอพูดถึงเรื่องภาษาแล้วเนี่ยจริงๆจูก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่าจูเคยไปเรียนที่จีน แต่ว่าจูเรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือมหาลัยของจูเนี่ยเป็นมหาลัยอังกฤษที่ไปเปิดที่จีนนะคะ เพราะงั้นจูก็เลยต้องเก่งให้ได้ สอง ภาษาเลยนะคะ ก็คือภาษาจีนเนี่ยจูจะต้องเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้ไปเขียน report ไปส่งโปรเจกต์ให้กับอาจารย์นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะตามเพื่อนให้ทัน ซึ่งวันก่อนนะคะจูไปเจอน้องจูนะคะ เขาฝึกภาษาอยู่แล้วเขาก็ใช้แอป Duolingo นะคะ ซึ่งแอปเนี้ยจูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จักกันมาบ้างนะคะ เป็นแอปที่ดังมาก ๆ และจูก็ไปโหลดมาใช้นะคะ ค้นพบว่า โอ้โหทำไมตอนที่ฉันยังเรียนอยู่ฉันไม่ได้เจ้าตัวนี้นะ คือมันดีมากนะคะทุกคน คือนางเป็นแอปเรียนภาษาที่ได้ feel เหมือนเล่นเกมเลยนะคะทุกและที่สำคัญคือใช้ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องจ่ายก็เรียนได้แบบจุกๆเลยค่ะ แถมนางมีภาษาให้เลือกทั้งหมด สี่สิบ กว่าภาษานะคะ จะภาษาเกาหลีสเปน
ญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ตามแต่นะคะทุกคนลองไปเลือกดูได้นะคะ
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจูก็จะฝึกอยู่ สอง ภาษานะคะ ก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะ และในนี้นะคะนางก็จะมีบทเรียนเยอะมากนะคะ มีให้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีจนถึงขั้น advance นะคะ อย่างภาษาจีนจูอะไรเงี้ย ก็จะเป็นระดับ advance นะเขาก็จะมีบทเรียนสำหรับคนแบบจูด้วย นี่ทุกคนดูนะคะ นี่ก็คือบทเรียนที่จูเคยทำไปนะคะ คือนางจะเป็น feel แบบว่าเหมือนเล่นเกมอะคือถ้าเราทำแบบทดสอบไม่ผ่านเราก็จะอยู่แต่ในด่านนั้นไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องเรียนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะผ่านด่านนั้นนะคะอ่ะเรามาดูกันตอนนี้จูอยู่ที่ไหนเอ่อ food taking to a customer คำนี้ครับผม ติ๊ง มีใครทำได้ไหม ข้อที่เราทำไปเนี่ย เขาจะทดสอบการฟัง การอ่าน การคิดของเรานะคะ และที่จูชอบที่สุดของแอปนี้คือเราสามารถวิดีโอคอลกับ เอ ไอ ได้ค่ะทุกคน ก็คือเป็น เอ ไอ ที่ชื่อว่า Lily นะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะคะ ก็คือเหมือนให้เราอ่ะได้ไปฝึกภาษาที่เราเรียนมานะคะกับ เอ ไอ นะคะ คือมันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบกำลังเริ่มเรียนภาษาแต่ว่าอายที่จะไปรู้จักกับเจ้าของภาษานั้นๆนะคะ นี่เลยฟังก์ชันนี้ค่ะวิดีโอคอลกับ Lily ของเรานะคะอ่ะเราลองมาคุยกับเขาดู
Hi again.
Hi.
So, I was wondering, do you have any hobbies besides traveling?
I like to eat. Is that a hobby?
Totally a hobby. What's your favorite food?
My favorite food is Thai food. I like to eat somtam. How about you?
Nice choice. I love pizza.
พอเราคุยกับเขาจบนะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะ record ให้เรานะคะ ว่าเมื่อกี้เราคุยอะไรกันไปบ้างนะคะ และที่จูชอบที่สุดก็คือกดไปที่คำไหนเนี่ย มันก็สามารถมีคำแปลได้นะคะ อันนี้ fluffy แปลว่าฟูประมาณนี้นะคะ และอีกอย่างที่จูชอบที่สุดนะคะ ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราเบื่อแล้วนะคะ แบบไม่อยากจะไปฝึกทักษะพูดทักษะฟังแล้วอะไรเงี้ย เราสามารถมาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ คือเรื่องราวหรือว่า story คือตรงเนี้ยเขาจะมีแบบว่า make up situation ขึ้นมานะคะ ให้เราได้แบบไปดูว่าเอ้ย conversation ของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ออกเดทอ่ะจะเป็นอย่างไร
A date.
ปะ
B has a date at a restaurant.
I have a big game today.
แล้วตรงนี้ก็เริ่มแบบมีให้เราแบบว่า involve เข้าไปใน conversation นี้ละ ก็คือถามว่าให้เราเลือกนะคะว่าเป็นอันไหน แกแล้วคือมันสับสนนะ ถ้าไม่ดูดีๆเนี่ยคืองงอยู่นะ a big game อ่ะถูกแล้ว แล้วผู้หญิงก็บอกว่า I have a dog too Connor อ่ะฉันก็มีหมาเหมือนกันนะ Connor
What? My name is Daniel.
นี่ไงดราม่ามาแล้วค่ะ ผู้ชายบอกว่า what My name is Daniel เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ Connor งั้นเหรอ Hello my name is Daniel มันเริ่มสนุกแล้ว มันเป็น conversation ที่ไม่ได้มาแบบแค่นี้นะคะ ไม่ได้แบบถามมาตอบไป แต่คือเริ่มมีจุดพลิกล็อกค่ะทุกคน หลังจากที่เราฝึกไปตรงนี้นะคะ จริงๆ แล้วเขามีจัด rank ด้วยนะคะ ก็คือตัว leaderboard จูอยู่ลำดับที่ เก้า ค่ะทุกคน ก็คือทุกๆวันอะเราเข้ามาในแอปนี้ฝึกภาษาวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้ว rank เราก็จะขึ้นมานะ ซึ่งทุกคนรู้อะไรไหมบิลเกตส์ก็เล่นแอปนี้ค่ะทุกคน ส่วนภาษาจีนนะคะ จูจะฝึกหลักๆ ในเรื่องของการเขียนค่ะ เพราะว่าจูพูดได้ฟังได้อ่านออก แต่จูน้อยครั้งมากนะคะ จะได้เขียนภาษาจีนค่ะ ก็เลยทำให้จูลืมตัวอักษรจีนไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยน่ารักมากเลยนะเขาจะสอนเรานะคะ ว่าการที่จะเขียนคำคำนี้เนี่ยต้องเริ่มจากขีดอะไรก่อน
นี่ ปึ้ง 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 ปึ้ง
มันทำให้การเรียนภาษาจีนง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งแอปเนี้ยมันตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันจะค่อยๆสอนเราทีละขีดนะคะ ว่าการที่จะเขียนคำนี้และคำนี้อ่านว่าอะไร แปลว่าอะไร คือคอยเตือนเราตลอดเวลา
英国。
นี่เขาจะมีให้เราแบบลูกเล่นอย่างนี้นะคะ ว่าเขียนยังไงก่อนอะไรขึ้นต้นก่อนนะคะ ปึ้ง และเหมือนกันนะคะ เวลาเรียนภาษาจีนเนี่ยก็จะมีบททดสอบให้เราเล่นเหมือนเป็นเกมนะคะ คือแต่ละบทของเราเนี่ยเขาก็จะแบบว่านำพาคลังศัพท์ที่แตกต่างกันไปมาให้เราได้รู้จักและให้เราได้ลองใช้ดูบ้างนะคะ อ่ะทุกคนเห็นไหมการที่มีแอปดีๆอย่าง Duolingo เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ภาษาได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะไม่น่าเบื่อเลยคือเหมือนเล่นเกม แถมเขาเนี่ยคือช่วยเราทั้งในเรื่องของทักษะการพูดการอ่าน การเขียนและก็การฟังสำหรับเพื่อนๆน้องๆหนูๆคนไหนนะคะ ที่กำลังอยากจะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะ ลองโหลดแอปนี้ดูนะคะ คนสุดท้ายค่ะนั่นก็คือนายกรชิตนะคะ หรือว่าภาษาจีนคือเก้าเฉินชีนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะก็คล้ายๆกับเนเน่เมื่อกี้นะคะ คือได้ไปออกรายการช่วงนะคะ เป็นรายการช่วงตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
我相信做你的太阳，你的太阳，在你的心里呀，在你的心里呀，不管是多远地方。
และที่ทำให้จูอึ้งที่สุดนะคะ เพราะว่าจูรู้จักน้องนายตอนที่น้องนายเพิ่งไปออกรายการที่จีนนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะนายยังพูดภาษาจีนได้ไม่คล่องเลยนะคะ และก็ติดสำเนียงไทย จนมีฉายานี้มาให้น้องนายของเรานะคะ ก็คือเจ้าพ่อกว่างซีนะคะผม เพราะว่าจีนสำเนียงกว่างซีเนี่ยจะเหมือนเวลาที่คนไทยพยายามจะพูดภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวจูให้ดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ดาราจีนหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาที่อยู่กับน้องนายไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะติดสำเนียงไทยของน้องนายมาด้วยนะคะ
没有人能逃得过泰式口音。
真的不怕吗？姐？
这不会怕。
是健康的吗？
对的，健康的。
คือน้องนายก็กำลังคุยกับหยีซูชิงของเรานะคะ ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรใช่ไหมมันกินได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้แล้วหยีซูชิงก็หันไปแบบมันกินได้ค่ะ ก็คือพูดเป็นแบบว่าจีนสำเนียงไทยตอบกลับไปนะคะ
可以不吃饭吃这个吗？
可以的。
哦。
คือถ้าใครที่เรียนภาษาจีนมานิดนึงอ่ะเราก็จะพอฟังออกนะคะว่าหยูซูชิงเนี่ยก็คือดาราสาวคนนี้พยายามจะพูดภาษาจีนในสำเนียงที่มันค่อนข้างที่จะแบบเคยตีอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าถ้าจีนปกติจะพูดว่าเคย
你们那边是不是有那个半
นี่คือเจ้าลู่ซือนะคะ <laughs> เจ้าลู่ซือคือคุยกับน้องนายอยู่อ่ะ
生虾、生蟹？
啊啊，是有的，是我我不敢吃，
你自己都不敢吃，不敢吃。
不敢。
คือเต้ารู้สึกกำลังถามน้องนายนะคะว่าเฮ้ยที่ประเทศไทยเนี่ยชอบมีพวกแบบว่าทะเลดองใช่ไหมอะไรอย่างนี้ น้องนายก็บอกเออใช่แต่ว่าผมเองอ่ะไม่ค่อยกล้ากินนะคะ คือบอก我自己都不敢吃แต่น้องนายคือแต่พูดติดสำเนียงนิดนึงนะคะ เจ้ารู้สึกก็บอกอ่ะขนาดเธอเองยังไม่กล้ากินหรอแล้วก็ล้อนะคะ เป็น feel เหมือนเล่นด้วยนะคะ คือแบบทุกคนต่างเอ็นดูน้องนายกันนะคะ ด้วยสำเนียงกวางซีหรือว่าสำเนียงไทยของนางนั่นเองค่ะ แต่ว่านั่นคือเมื่อก่อนค่ะทุกคนเพราะถ้าทุกคนไปดูน้องนายในตอนนี้ภาษาจีนคือเป๊ะมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นะคะ จากรายการวาไรตี้หนึ่งนะคะ ก็คือน้องนายเขาได้ introduce ดาราเพื่อนๆของตัวเองนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะพูดภาษาไทยแนะนำพี่ๆแต่ละคนนะคะ
โยนะครับผมทุกคนสามารถเรียกได้ว่าพี่มินโยนะครับ 我是配朋友啊。
และสิ่งแรกที่เขาพูดออกไปก็คือพูดคำว่าพี่อ่ะซึ่งคนไทยฟังมันก็ไม่รู้สึกมันไม่แปลกใช่ไหมนะ แต่ว่าคำว่าพี่เนี่ยในภาษาจีนน่ะเป็นคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แปลว่าตดค่ะ พอพี่ๆในรายการเขาได้ยินแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มตกใจไปเฮ้ยเธอด่าฉันเหรอเธอด่าฉันว่าตดเหรอเธอพูดอะไรอยู่เธอรู้ตัวไหมก็เลยฮือฮากันไปตรงนี้นะคะ แต่เท่าที่เราสังเกตได้ในคลิปนี้ก็คือภาษาจีนของน้องนายก็คือเก่งขึ้นมามาก ๆเลยนะคะ เรามาดูคอมเมนต์กันนะคะผมคนนี้เขาคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่า不瞒你们说我一直以为是中国人ฉันบอกเธอตรงๆเลยนะ ถ้าพวกเธอไม่พูดเนี่ยฉันคิดว่าน้องนายคือคนจีนเลยด้วยซ้ำเออขนาดนี้เลยเหรอ และคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าว้าวน้องนายเพิ่งจะมาที่จีนได้แค่ไม่กี่ปี พูดจีนได้โคตรเก่งขนาดนี้有种说不出来的感觉第一次见你的时候还是有口音的小九นี่นี่ฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกฉันตอนนี้อย่างไรดี เพราะว่าครั้งแรกที่เจอน้องนายเนี่ยตอนนั้นน้องนายยังเป็นคนที่มีสำเนียงไทยอยู่เลย แต่ตอนนี้เนี่ยพูดได้เป๊ะขึ้นมามาก ๆเลยนะคะอ่ะคนนี้เขาถามนะคะเขาก็ไปคอมเมนต์ถามน้องนายนะคะว่า中文到底难不难เนี่ยภาษาจีนสำหรับน้องนายแล้วเนี่ยมันยากไหมเนี่ยแต่泰语好难呀ก็คือแต่ภาษาไทยสำหรับฉันแล้วเนี่ยมันยากมากเลยนะคอมเมนต์นี้บอกว่า有你这个语言学习精神我不至于两次考研死在英语了ถ้าฉันมีความเก่งในด้านภาษาเหมือนน้องนายเนี่ยฉันไม่ถึงกับตกทุกๆ ครั้งที่ฉันสอบ master ในด้านภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เหมือนคนนี้เขาอะอยากจะไปสอบปริญญาโทนะคะ และเขาก็สอบไม่ผ่านสักทีนะคะ เอาละค่ะนี่ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่พาทุกคนมาส่องดาราไทยที่ดังมาถึงที่จีน แล้วก็มากความสามารถเก่งทุกด้าน หรือแม้กระทั่งด้านภาษานะคะ ที่ชนะใจชาวเน็ตจีนกันหลายคนเลยนะคะเพราะทุกคนก็ต่างว้าวซ่าว่าแบบเฮ้ยดาราไทยมาจีนแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเนี่ยพูดจีนได้คล่องขนาดนี้นะคะจูก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนภาษาหรือว่ากำลังฝึกภาษาใหม่ ๆ อยู่นะคะ ก็เหมือนกับคอมเมนต์จากชาวเน็ตจีนเมื่อกี้อย่างที่จูเคยบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรขอแค่เราขยันและตั้งใจนะคะ และที่สำคัญคือมีเครื่องมือดีๆ อย่างแอป Duolingo นะคะ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ภาษาได้ไวขึ้นแถมสนุกเพลิดเพลินไปด้วยกันค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่นด้วยนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย